สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดัง
เห็นแล้วคลื่นไส้ ขั้นตอนการผลิตไส้กรอกอีสานของโรงงานแห่งหนึ่ง เชื่อว่าไส้กรอกอีสานต้องเป็นอาหารโปรดของใครหลายๆ คน แต่เมื่อได้เห็นคลิปนี้อาจจะต้องเปลี่ยนใจ เพราะเป็นคลิปที่เห็นแล้วทำเอาคลื่นไส้กันเลยทีเดียว ซึ่งเป็นคลิปจากโรงงานผลิตแห่งหนึ่ง ที่ดูเหมือนว่าไร้มาตรฐานใดๆ โดยคลิปดังกล่าวได้รับการแชร์จากสมาชิก TikTok ระบุว่า จนมาเห็นกับตาจึงพาใจมาเจอ ภายในคลิปเป็นภาพคนงานที่กำลังนั่งมาไส้กรอกนั้นอยู่หลายคน ซึ่งทุกคนถอดเสื้อและดื่มเบียร์ไปด้วย และมีคนงานคนหนึ่งได้เอาเท้าขึ้นมาวางพาดบนกะละมังใส่ไส้กรอก ขณะที่มีไส้กรอกเต็มกะละมังอยู่ ทั้งนี้เสียงในคลิปนั้นดูเหมือนว่าเป็นเสียงชาวต่างชาติจากประเทศเพื่อนบ้าน คุยกันไปมาตลอด แต่ตอนหนึ่งกลับได้ยินเสียงว่า ไม่มีไฟแช็กงานนี้ทำเอาไม่กล้ากินกันเลยทีเดียว
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องกระแสข่าวดังกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ